ในที่สุดก็ได้กลับมาทำช่วงนี้อีกสักทีกับช่วง mini review ช่วงที่ผมจะนำเกมประเภท Demo Early Access หรือว่า Beta มารีวิวให้ฟังกัน และสำหรับ mini review ในวันนี้ก็ต้องเป็นเกมนี้เลย Valheim เกมเอาชีวิตรอดสไตล์ไวกิ้งที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ แต่ก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ ขอขายของกันแบบเบาๆสักหน่อย รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสักนิดหนึ่ง และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่ามีวิดีโอแบบนี้ให้ดูกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน เอาล่ะขายของกันแบบหอมปากหอมคอกันไปแล้ว ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Valheim เกมสุดฮิตในตอนนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ สำหรับ Valheim ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะมาแนว Early Access ทั่วๆไป อธิบายง่ายๆเลยก็คือมันจะไม่มีทั้งเนื้อเรื่องและก็ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่ว่าผิดคาด เกมมันมีการปูเนื้อเรื่องมาให้อย่างดีเลย แถมยังบอกอีกว่าเรามาที่ดินแดนแห่งนี้เพื่ออะไร ถึงแม้ว่าโดยรวมเขาจะทำไม่เสร็จก็เหอะ แต่ในส่วนนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกอินกว่าการไม่มีอะไรบอกใบ้เราเลย มาดูกันเลยดีกว่าว่าหลักๆ แล้วเกมนี้มันมีอะไรให้เราเล่นบ้างในตอนนี้ เริ่มเกมมาก็จะเหมือนเกมเอาชีวิตรอดเกมอื่นๆ ตัวละครเราแทบจะไม่มีอะไรติดตัวมาเลย มีเพียงแค่เจ้านกฮูแกนเท่านั้นที่จะคอยบอกใบ้ว่าให้เราทำอะไร ซึ่งเป้าหมายหลักที่เราจะต้องทำก็คือการจัดการบอสที่มีทั้งหมด แล้วก็นำซากของมันกลับมาที่แท่นบูชา แต่ก็แน่นอนแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่มีไอเทมกับอาวุธดีๆ และตำแหน่งของบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ตั้งโดดเด่นแบบให้เราหาได้ง่าย ๆ เราจะต้องเดินทางตามหาป้ายศิลาจารึกตามพื้นที่ต่างๆ ยิ่งเป็นบอสที่ไกลขึ้น พื้นที่เหล่านั้นก็จะอันตรายมากยิ่งขึ้น นั่นแหละมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรเราถึงข้ามขั้นไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับไปฟาร์มไปหาของดีๆมาใส่ก่อนที่จะไปลุยกับบอสอย่างเมามัน และเมื่อกำจัดบอสได้แล้วเราก็จะได้ skill ในการ buff ความสามารถมาเป็นรางวัล แน่นอนว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะให้ buff ไม่เหมือนกัน และเราก็สามารถพก buff เหล่านี้ได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังไงก็ตามเราก็สามารถกลับมาเลือกเปลี่ยน buff ที่ต้องการได้เสมอ ส่วนอุปสรรคในเกมนี้ส่วนมากเลยก็จะเป็นพวก monster ต่างๆภายในเกม ผมขอเรียกรวมๆว่า monster กันละกัน มันมีหลายชนิดเหลือเกิน แต่ว่าการกำจัดพวกมันก็ไม่ใช่เพื่อฆ่าเลเวล เพราะเกมนี้ไม่มีระบบเลเวล แต่จะเป็นการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองกับหาของมา craft เป็นทรัพยากรซะมากกว่า ในส่วนของระบบการต่อสู้ ในตอนแรกผมก็คิดว่ามันคงจะปวกเปียกตามสไตล์เกมแนวเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่แฮะ มันต้องถอยต้องกลิ้งหลบต้องเรียนรู้ pattern การโจมตีพอสมควรเลย และที่ผมเพิ่งรู้ก็คือมันสามารถ parry ได้อีกด้วย ระบบการต่อสู้มันเหมือนเกมอะไรนะไม่คุ้นเลยนะเนี่ย แต่ก็เพราะแบบนี้แหละ มันเลยทำให้เกมนี้ถือว่าเป็นเกม Survival ที่มีระบบการต่อสู้ดีใช้ได้เลย เผลอๆ มันจะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเกมแนวนี้มาเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่น่าใช้คำว่าเกม Survival เลยก็คือระบบการกิน ปกติเกมแนวนี้มันจะต้องมีการหิวข้าวหิวน้ำเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับเกมนี้การกินจะเป็นแค่การ buff เลือดกับ stamina เท่านั้น แถมเราสามารถเลือกกินอาหารได้เพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นด้วย ถ้าเกิด buff ยังไม่หมดก็กินเพิ่มไม่ได้ แถมตัวละครเราก็ยังไม่มีการหิวน้ำอีก มันก็เลยทำให้ผมไม่รู้สึกถึง feeling ในการเอาชีวิตรอดในเกมนี้เท่าไหร่ คือความจริงไอ้ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น feeling เกมเอาชีวิตรอดมันก็มีนั่นแหละ แต่มันจะเป็นเรื่องน้ำหนักสภาพอากาศที่ทำให้เราลุยแบบต่อเนื่องไม่ได้ โดยรวมแล้วผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นเหมือนเกมแอคชั่นที่มีระบบ Survival บางๆซะมากกว่า ในส่วนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเพิ่มเติมส่วนนี้เข้ามาหรือเปล่า ยังดีนะที่เวลาออกสำรวจเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นใช้ได้เลย โดยเฉพาะเวลาเดินเรือเนี่ยแหละโคตรฟิน แถม map มันก็โคตรกว้างเลย กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลย เอาจริงๆผมยอมรับเลยแหละว่ายังสำรวจกันไม่ถึงไหนเลย คือพี่จะกว้างไปไหน ขนาดยังทำไม่เสร็จนะเนี่ย แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันดูดพลังชีวิตหลายๆคนไปเยอะมากเลยก็คือระบบการสร้างบ้านนั่นแหละ ในเกมนี้การสร้างบ้านหรือว่าสร้างอะไรสักอย่างมันจะละเอียดอ่อนมาก อย่างในตอนเริ่มต้นเราจะสามารถ craft อุปกรณ์พื้นฐานได้ที่โต๊ะ workbench แต่การจะใช้โต๊ะ workbench ได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เราจำเป็นจะต้องสร้างที่พักที่มันมีหลังคาซะก่อน ไม่งั้นก็ใช้งานไม่ได้ การจะสร้างบ้านก็ไม่ใช่แค่การเอาชิ้นส่วนมาต่อๆกัน เราจะต้องวางโครงวางแปลนในแบบที่ควรจะเป็น มันละเอียดชนิดที่ว่าเราสามารถทำพื้นที่ให้เสมอกันได้ด้วยการขุดพื้นหรือว่าถมที่ ในส่วนนี้มันก็เลยทำให้เกมนี้หมดปัญหาในเรื่องพื้นที่ต่างระดับไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเราออกแบบมาไม่ดี โครงสร้างบ้านไม่ได้มาตรฐาน มันก็อาจจะพังได้ในภายหลัง เอาเป็นว่าการสร้างบ้านในเกมนี้มันไม่ได้พึ่งแค่การดีไซน์อะแต่ว่ามันต้องพึ่งตรรกะกับเหตุผลเยอะมาก แค่การสร้างเตียงอะยังเรื่องมากเลย อากาศอุ่นไม่พอใช้นอนไม่ได้อีก เอาเป็นว่าในส่วนนี้ต้องไปลองเล่นกันเองอะแล้วจะรู้ว่ามันเรื่องเยอะแค่ไหน ตอนผมหัดสร้างครั้งแรกเนี่ยบอกเลยว่าระทมมาก ยังดีที่มีเพื่อนๆที่เขาเล่นเป็นแล้วมาคอยไกด์ให้ แต่ก็ยอมรับแหละว่ามันสนุกจริงๆ ถือว่าเป็นเกมที่มีระบบสร้างบ้านที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย ใครที่ชอบสร้างบ้านออกแบบดีไซน์บ้าน ผมว่าคุณจะต้องลอง และการสร้างบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่เอาไว้อวดดีไซน์เฉยๆ มันมีระบบความปลอดโปร่งกับความเหมาะสมของบ้านให้ด้วย ถ้าเกิดเราออกแบบดีตามเงื่อนไข เราก็จะได้ buff หลังตื่นนอน แถมบางคืนอาจจะมีอีเวนต์สุดเซอร์ไพรส์ด้วยการมี monster บุกบ้านเราอีก ออกแบบอย่างเดียวดีไม่พอ มันจะต้องปลอดภัยด้วย ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณชอบอะไรแบบนี้คุณจะต้องลองเล่น แต่ฮาอย่างหนึ่งคือระบบตัดไม้นี่แหละ ใครออกแบบวะ ตัดต้นใหญ่ๆแล้วไม่ระวัง โดนล้มทับเฉย ใครที่เล่นเกมนี้แล้วไม่เคยโดนต้นไม้ล้มทับ แสดงว่าคุณยังไม่ได้เล่นนะ ส่วนเรื่องกราฟิกเนี่ยผมบอกเลยว่าเกือบจะดี แต่ก็ไม่ดี ในส่วนของพวกน้ำใบหญ้าแสงเงาเนี่ยโคตรดูดีเลย แต่ในเรื่องความละเอียดของ texture เนี่ยนึกว่าเกมมือถือเมื่อ 10 ปีก่อน โดยเฉพาะกับ texture ตัวละครเราเนี่ยแหละชัดเจนเลย นี่มันเกม PlayStation 1 เหรอเนี่ย และก็อย่าคิดนะว่าเกมภาพแบบนี้มันจะไม่กินสเปค ในการปรับสุดเราจะได้แสงเงาที่โคตรดูดี แต่ว่ามันก็จะแลกมากับการกินเครื่องแบบหนักหน่วง ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ถึงขนาดว่าเล่นไม่ได้ แต่การที่จะเล่น 60 เฟรมได้ทั้งเกมนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยาก แต่ก็นะ เกมมันยังไม่เสร็จให้เวลาเขานิดนึง ส่วนในเรื่อง performance เนี่ยบอกเลยว่าเกมเด้งเกมหลุดเกมค้างมันไม่มี ขนาดผมเล่นออนไลน์กับเพื่อนเป็น 10 ชั่วโมง ผมก็ยังไม่เจอแม้แต่การเซิร์ฟเด้ง คือนี่มันขนาดเกมยังไม่เสร็จนะเว้ย แต่ว่าเกมมันเสถียรมากเรื่องพวกนี้ ในส่วนนี้คงต้องชมแล้วแหละว่าคนสร้างเขาเก่งจริง สรุปสั้นๆเลยแล้วกันว่าเกมมันสนุกครับ เกมราคาไม่ถึง 300 บาท แต่ว่าดูดวิญญาณได้ขนาดนี้ ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว เกมดีๆแบบนี้ไอเดียดีขนาดนี้แนะนำเลยว่าให้อุดหนุนกันเลยครับ ยิ่งถ้าเกิดมีเพื่อนเล่นคุณจะยิ่งสนุกขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ถ้าเกิดผมไม่ติดว่าจะต้องมาทำคลิปอะไรแบบนี้ให้ดูกัน ผมน่าจะติดเกมนี้ยาวอยู่ เอาเป็นว่าไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ แล้วคุณจะรู้สึกชอบอย่างแน่นอน โอเค ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ mini review ตัวนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะว่าเกมมันยังไม่เสร็จ ตอนนี้มันก็เลยมีอะไรให้ทำน้อยไปหน่อย ก็มาดูกันแล้วกันว่าอนาคตเนี่ยมันจะถูกพาเดินไปทางไหน ยังไงก็ขอให้เกมมันประสบความสำเร็จนะครับ แต่ความจริงตอนนี้มันก็ประสบความสำเร็จแล้วมั้ง เกมวางขายได้แป๊บเดียว ขายได้ไปเกือบ 4 ล้านชุดแล้ว เอาล่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม และก็ไม่ถูกต้นไม้ล้มทับตาย สวัสดีครับ